มีเหรียญอยู่แต่เมื่อกี้อยู่600ทำไงได้600ป่ะ
ไข่
ไม่รู้หาห้องนานนะวะเกมตายหรอวะไอ้เหี้ยเกมกากวะ
ไข่ก็ไม่เชื่อเลยวะ
เออหาห้องน้ำปะ อ๋อมันทำ quest ข้างขวาเนี่ยมันจะมี Play Take Over 2เกมแล้วก็5 kill แล้วก็ Get Top 10 Finishing 4 time
โอ้ยเจอห้องแล้ว เอาอีก เอา
เดี๋ยว
ยังไม่เจออ่ะพูดปุ๊บเจอเลย
ไปนี่ตึกแดงอาร์ต
ไม่ใช่ตึกแดงไม่ได้นานแบบนี้
ใช่ ใช่เออ ใช่นี่ตึกแดง
ตึกแดงมันย้ายที่เหรอ
เออ
มันมีอยู่ตรงนู้นเฉยเลย
อืมเปลี่ยนไอ้เหี้ย
มันย้ายไปไหนวะไปลงตึกแดงปะ
ไม่รู้มันย้ายไปไหน
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เอ้ยคุณน้องคุณแพนคุณแพน
ปกติมันอยู่ไอ้เมืองนั่นน่ะ เฮ้ยทำไมมันย้ายที่ปะมึงอยู่ดีมึงก็อยากย้ายอ่ะ
เออปกติมันอยู่ตรงมุมขวามุมตรงมุมเมืองนั่นแหละ
เออ จริงแล้วก็จะมีหลุมอะ
เว้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ มันย้ายไปอยู่ที่นึงแล้ว
จริง
อะไรเกี่ยวเนื้อเรื่องแหละกูไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออไม่ได้ดูเรื่องไป
Introducing your champion.
Introducing the champion Yes Master ว่ะ Yes
โอ้ยมีไอรูมป่ะมีไอรูมป่ะ
มี Master ไอรมอนด้วยว่ะ Yes ก็แค่แรงไอ้เหี้ย
เล่นฮอลไลซันอะไรกันเยอะแยะวะไม่เห็นสนุกเลยตัวละคร
โอ้ย
เดี๋ยวนะกูหาแบบอยู่ไหนวะ
แล้วก็ไม่ สเตจจิ้งเปล่าเนี่ยตรงนี้เปล่า
ไม่ใช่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 
ไอ้เหี้ยแล้วหมวกบอกว่าน่ะอยู่งั้นอ่ะ
ที่ไหนวะมันมีเชือก
Be thankful I only killed you.
มัน มี
เออ
โอเค
นู่นนู่นอยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลยอยู่นู่นเลย
Unless anyone has thoughts on her first play.
อะนู่นนู่น
ไหนวะ นู่นเลยเหรอ
เอออยู่นู่นเลย ตึกแดง
ลงทันไหมเนี่ย
ทันอยู่
มีคนลงตั้งสองตี
อยู่เว้ย
คนคิดถึงตึกแดงของพวกกูเนี่ย
มานี่มา
คูเปอร์คูเปอร์
How about moving there?
จริงๆก็ไม่นับว่าลงตึกแดงนี่
ก็มันต้องเฮ้ยมาลงขวามาลงขวาเราตรงแดงไป
มันลงซ้าย
มาลงเออมาลงซ้าย
ขวาอะไรอ๋อขวาขวามึงอ๋อขวาขวากูเอ้ยขวาไม่ใช่ขวาใครมึงพูดผิดไอ้เหี้ย
สิ่งมึงติดไปเลย
โอ้อะไรเนี่ย
เออทำไมมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เออ
แต่นี่หน้าตามันเหมือนตึกแดงเลยนะคล้ายๆเฉย
มันตึกแดงอู้ปิง200แต่ฟัก
ๆตึกปลอมสแต็ก
แล้วโดน
โอ้ปิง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 
ใช่ตึกแดงเหรอวะ What happened to you ตึกแดง Why you look like this วะ
ทำไมปิงกู 100แต่มันปกติปะ
มันเหมือนตึกแดงแต่แบบสร้างมันสร้างเสร็จมานิดนึง
มีที่เนื้อทุกคน
นี่แม็กไอ้นี่นะ เตรียมตีกับตีนู้นนะ
อืมต้องเตรียม
มาแน่ไวเลยแหละ
พวกมึงรู้ว่าพวกกูอยู่นี่
อะไรอ่ะ
เพราะกูง่วง
เหี้ยเลยตัวหรู
อาบน้ำไม่ใช่อา
อาบน้ำมากูง่วงเลยดินี่มันง่วงหนักมากเลยกู
ข้างบนข้างบนสองคน
มันต้อง
อดนอนทั้งอาทิตย์เลย
มันต้องปะทะเว้ย ร่างกายต้องการปะทะจะหายง่วง
เออ ใช่กูหาอะไรที่มันทำให้กูตื่นเต้นนะ
เออได้
ต้องรีบต้องรีบ
ส่งจูมึงมาให้กูดูอะไรเงี้ยเฮีย
ไปอยู่นอก
ส่งมาละ
กูตื่นเต้นเลย ไม่เอาไม่ดู
ทุเรศว่ะ
<laughs> อะไรต้องไม่ได้ส่งให้มึงเท่าไหร่
เอาล่ะ
เออ
เย้
ทุเรศกิ่ง
หรือมึงอิจฉามึงอยากดูบ้าง
เอออยากดูอ่ะ
เหี้ยไม่เมื่อกี้กูโดน
โอ้โห
นี่กูโดนเลดปล่อยสกิลบอทเมื่อกี้ไป
เอ้ยทำไมกูอยู่ตึกแดงแล้วของมันไม่มีอะไรดีแล้วปะ
ตึกแดงไม่รักมึงอะ
ทอการโบททองเนี่ย
จริง โอ้ยเดี๋ยวหยิบให้เอ้ยเดี๋ยวหยิบมาให้หน่อยดิ
หยุดไม่ได้กระเป๋าเต็ม
ไปปะทะเลยไป มาเลย
Rethinking our strategy.
ทำไมนิสัยเงี้ยต้อง
เหี้ยอันบอทแบบขั้นเทพ
ขอโทษ
เจอวอลปิงหน่อยนะ
โอ้ยดิจิตอลเต็ดมาเลยต้องกูให้อภัยมาละเจอของทดแทนละ
เจอวอลปิงให้หน่อยนะ
เจออะไรนะ
วอล
โว้ว
อ๋อ สี่เหลี่ยม
มันจะจีสเกลวะ
โอ้ยโมบายรีสปอน มันมีชีวิตอยู่อีกนึงเลย
อยู่ในไหน
โอ้ยโอ้ยเลือดกูโหล
เข้าโมบายรีสปอนอ่ะ
อ๋อมันก็อยู่ในนั้น
เฮ้ย R3 ไม่เอาไม่มีสกินทองยังไม่เล่น
กิ่งดูกิ่ง
เฮ้ยตัวไง
กิ่งไม่ดูกูไอ้สัส
ขอแตก เว้ย
ปากตาใส่กู
ปาระเบิดใส่กูแล้ว
ปากตาใส่กู
โอ้ยมันยิงกูมันยิงกู
ไม่มีต้อง
กูก็ไม่มีไม่เอามา
ก่อแตกก่อแตก
เป่าม่วง
ตรงนั้นมีนะยิงกูไม่โดนสักนัดขอบอก
ของกูมี
<laughs> ฆ่ามาแล้วรูทที่เหลือ
ยิงเหี้ยอะไรวะ
กูไม่มีกระเป๋าอะ
กำลังเดินมาฝั่งกู
จะมาแล้วเหร
กำลังเดินมา
เอา
อยู่ขวานะรำคาญป่ะ
ก่อแตกก่อม่วงแตก
ก็แตก สวย
อย่องไปหนังนู่นละ
โอ้ยสโคปมันกดปลดเองละ
มันมีตัวอ้อมมาปะเนี่ย
ตัวอยู่ไม่มี
มันมีตัวหนึ่งอะมันยิงกูอยู่ มีระเบิดอยู่นะ
ก็แตกละ
เหี้ยโนเวย์นั่นแหละ
มึงคิดว่ามันมีเกาะชาร์จปะ
ไม่มีมั้ง
เกาะม่วง22ตรงเนี้ย
เหี้ย
31
ก็แตก
ไปบอดเดินเล่นเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
อยู่ใกล้เหรอไกลไกล
มันตึกมีอะไอ้เหี้ย
กูยิงเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
ไม่ใช่มึงเลิกยิงกูดิไอ้เหี้ยบนตึกอะ
เออเป็นควยอะไรวะ
กูตกใจเงาใครเงาไอ้ต้อง
ตอก
เตียน
ไม่ใจเย็นแล้วจังหวะเนี้ย นี่ไงโดนเป่าหัว
ไม่เย็นละ
มาตีฟกูโดนมาตีฟฆ่ามัน สวยอาร์ตสวยตายหมดตายหมดเร็วกิ่ง
ดาว
เอ้ยข้างหลังข้างหลัง
สวย
ลงแล้วลงแล้ว สวย
ไอ้อะไรวะ
อยู่ดีโผล่มาไหนไม่รู้
กิ่งไปเอาต้องนะกูเอาของ
โอเค
โอ้ยมันมี repeater ม่วงอ่ะ
You'll be all right. The same thing happened to two of my aunties and
ไม่เป็นอย่างนี้แล้ววะ
กูเพิ่งเคยเห็นนั่นแหละมันมีด้วยเหรอวะ
เออเป็นอย่างนี้แล้ววะ อัปเดตใหม่บ้าง ว่ามันมีขา
เอ้ยใครขโมยกระเป๋ากูมึงนะ
มันมี R99 ม่วงมันมี R99 ม่วง
ไหนวะ
ก็คือเฮี้ยแล้วว่าของม่วงก็ไม่เคยเห็นวะ
ใช่มันมี R99 ทองไม่ใช่ม่วงแล้ว
หรือมันของในยานนี้ใช่ไหมวะ
มันมี R99 ทองว้าว
Healing.
เชี่ยอาร์ต R99 ทอง
อ๋อนี่ตึกเนี่ยมีของม่วงด้วยหมดเลยเนี่ย มี G7 ฟ้า มีแรมเพจทองเนี่ย
อุ้ยโห
อ๋อต้องซื้อด้วย crafting mat
เชี่ยมี R99 ทอง
มี Hemlok ฟ้า
อ่ะตั้งก็เดี๋ยวก็เอาอาร์คสตาร์มาให้มึงตั้ง
แปลกเว้ยกูเพิ่งเคยเห็น
อ่ะ
มีกระเป๋าให้กูไหมอ๋อกูเก็บเองด้วยว่ะกูขอโทษที่ด่าพวกมึง
ตั้งก็เอาอาร์คสตาร์มาให้มึงตั้ง
ใครเอา Phoenix ไหม
เดี๋ยว
เก็บ Phoenix ให้กูหน่อย Phoenix บานเลยเนี่ยเสียดาย
เก็บให้
เก็บมีอยู่
โบ๊ททองอยู่ไหนแล้ว
อืมยังจะเอาอีกเหรอ
เอาดิทำไมไม่เอา
มึงไม่เก็บตั้งแต่แรกวะ
ก็กูไม่รู้ว่าขอโทษกูลืม อยู่นู่นนะ
อืม
เออ
เออเมื่อกี้กูยิงไอ้นี่อะไรนะฮาวอกแม่งโคตรแรง ยิงโดนทุกนัด
กูเล็งแบบยิงแบบไม่เล็งแล้วกูโชคร้ายมากกูยิงไม่โดนทั้งนั้นเลย
เออเมื่อกี้กูเดี๋ยวที่มึงเจอ
โดนไปสองนัดอะ
ก็ยิงเกาะแตกแล้วก็หัวแตกโบบะโบบะ
เหลือของบานเลยนี่
ใครมานี่ เอ้า
เฮียกูเกือบ กูพวกกูเกือบแพ้แล้วเฮีย Peacekeeper กูชักช้าไปหาเลยถ้าเกิดกูยิงไม่โดนนะ
ไอ้เหี้ยกูทำไมได้ออกมาอย่างงี้วะ
มึงทำอะไรอะ
อันนี้
Evac tower here.
อะไรนะ
R99 here.
กูมีแล้ว
ว้าพอแล้วก็อาร์นายกระบอกหนึง
R99 here.
เออมันเยอะมากกูไม่รู้ทำไม
จริง พอกูอยากหานี่โอ้โหมาแม่ง
เดี๋ยวว่ากูบ่นปะ
พ่อแสบตาพ่อ พ่อเหนือลายตา
ใครทำอะไร
Half the teams are down.
พ่อเปิดไฟ
Half to go.
กระพริบ
โดนหลอก
สวยสวยวะ สวยดีแปลว่า
ไม่สวยเลย
เห็นไหมเพื่อนยังพูดเลยไม่สวย
Barrel stabilizer here.
เฮ้ยได้เสียงคนไหมทุกคนได้เสียงคนยิงไหม
Level 1. Reduces recoil.
ได้ยิน อยู่ตรงไหนไม่รู้อะเข้าวงก่อน
เต้าทำอะไร
Ring close in 1 minute.
กูเข้าวงละ
เต้าทำอะไร อาร์ตมานี่
กระโดดเป็นกบเลย
3 0 1
Survey beacon here.
อาร์ตมานี่มานี่มานี่
อะไรให้กูไปเอาอะไรกูเปิดไปแล้วรอบนึงให้เปิดอีกอะ
โอ้โหไม่เป็นไร มึงอยู่ไกลยังวะ
เลยครับน้อง
มาครับผม
มันเปิดดูวงหน้าไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้ละแต่ก่อนได้มันเอานี่สแกน
Zipline over there.
เออเมื่อก่อนได้
enemy ไปแทนนะ
อ๋อ อันนี้เหรอที่ดู
เออ
เออเนี่ย
เออนี่แหละ
ใครเป็น controller ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
Ring closes in 30. We should get moving. Don't want to get toasted.
ว่าข้างหน้านี้มีคนป่ะ
เสียงอะไรวะ
เสกกูบิน
อ๋อไอ้คิงบิน
ตามสังหรณ์ว่าใช่ หน้านี้หมดเลย
<coughs> โอ้ยกูติดไข้ออโต้มาไหมเนี่ย
ต้องเป็นใครอ่ะ
เออมันเป็น
ใครที่ชนนะ
คนที่ใช่
อ
เดือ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 
ี
กูชอบตรงนี้มากเลยมันบินบินได้ โคตรสนุก
มึงมาทำ super gliding ดิกูทำไม่ติดเลยเนี่ยอ้าวติดแล้ว
เออ เดี๋ยวก็ติด ง่ายๆก็แค่พยักหน้ารอบหนึ่งกดเลย
ทำไมมันไม่เห็นเหมือนแต่ก่อนเลย
ทำไมเมื่อก่อนมันทำไม
เมื่อมันไกลมากเลย
โอ้โหมัน nerf แล้วมึงแค่นี้ก็ไกลมากแล้วนะ
มึงจะเอาไกลแค่ไหนวะ
ไกลแบบไกลมาก
มึงนี่โผล่แบบจ้าเอสตัวแบบเอ
ไหนมึงลองมาลองดิ
ทำไม่เป็นอ่ะ
กูทำไม่เสถียร
อ๋อนี่ทำได้แล้ว
ทำไม่เป็น
Care package coming down.
ทำได้นิด หน่อย
Help save you need gear or a top up.
กูทำประมาณ28รอบกูได้รอบหนึ่ง
เฮ้ยได้ยินปะข้างหน้านู้นนู้นนู้น
นี่
มึงยิงนะมึงหาตีนะมึงอะ
กูน้ำพุร้อนไป เออกูเผลอน้ำอ๋อน้ำพุร้อนมันพากูบินเหรอเนี่ยกูเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้ยขวาก็มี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 
ก่อแดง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 ตีนู้นก่อแดง
ตั้งแต่ก็ตั้ง
ต้องทำอะไรมันนะ เปิดหมดแดงโอ้โห โดดสูงนะวะ
มันบินมาบินมาบินมา
วิ่งวิ่งวิ่ง
บินมาบินมาบินมานี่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 
บินมาไหนวะ
บินไปขวาสุด
บินหนี
บินมันหนี
ไม่บินไปตั้งหลัก
แต่มันต้อง
เหลือคนนึง
เพราะมันทะเลเอา
บินไปนู้นเลย เสือเหลือคนนึงดิ
ต้องเหลือดิ
โอ้ย
ปัก
ไม่อยู่กับต้องเหรอ
มันจะตายอ่ะเมื่อกี้
ก็ต้องชนะดิแม่ง
เอ้ามันมีตัวเสือกไอ้เหี้ย
ได้เกาะเอ้า
ดึงกูก่อน
ไปเอาต้องดิ ดูจัดการเอง
Let's get you back on your feet, Kapatid.
ไปด้วย
ก็อยู่
ดาว
มัน heal ให้เพื่อนพร้อมตัวเองได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ ใครฮิวให้เพื่อนวะโอ้ยมันมี Wingman มี Wingman มันมี Wingman
ใช่เหรอ
เออ
ใช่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 อันบัลเลิกบักเอกเลย
เฮ้ยอันนี้ตีไม่ใช่ตีนะอันนี้ตีหนึ่งนะ
ไปมึงไปเลยปืนนี้
รู้รู้รู้
โอ้ยมาแล้วมันในที่สุด
แต่ดีนะให้ตีนั้นไม่เสือกอะ แล้วพวกกูจะตายแล้ว
มาแล้วเว้ยในที่สุด
มาครับผม
โอ้ยเฮียทำไม Peacekeeper กูแต่งเต็มนะไม่เอาละ มันไม่มีแม็กอย่างอื่นให้กูเลยเฮียมีแต่แม็กเทาเนี่ยบ้าไปแล้ว
ไปครับวงครับวงครับวง
จนกันยังวะ
พวกกูลืมเข้าวงไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว
ไร อย่างน้อยก็เจอ Wingman นะกูไม่รู้ว่ามันมี Wingman ซ้ำเมื่อกี้ โอ้ยมันยิงกูมันมีคนยิงกูมีคนยิงกูมีคนยิงกูอ้าอ้าอ้า
มาดิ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  ไปไหนวะ
Getting your shields amped.
ตีนู่นตีเดิมมาแหละมันกลับมา
มึง มึงกดที่กูเหรอเนี่ย
เอ้ามึงให้ต้องเหรอเมื่อกี้ ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีเต็มสู้
ไปพร้อมซุปเปอร์ไกดิ้งใส่ก่อน
แล้วใจเย็นดิกูยังไม่รีก่อนเลย
super gliding
<laughs> กระโดดหยอง
ข้างหน้ามีนะอยู่ขวา
เอ้าไม่ติดหรอกถ้ากูไม่ติดกูไม่เข้าไปเว้ย
ไอ้ตองเอ้ย
เอ้าเกือบติดแล้ว
Here we go. Jammer time. Recharging my shield.
เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว
แค่เกาะม่วงมึงนะ
Who's got you amped like a champ?
ไปแอคตาใส่กูแล้ว
คนเดียวคนเดียว
หมดแล้วหมดแล้ว
คนหนีเป็นหมาเลยเฮีย มานี่มานี่มันอยู่นี่
คนเดียวแล้วกูเปิดอันตีทำไม
ไม่มันมีอีกมันมีอีกมีอีกมีเยอะเลย ไม่เสียงอยู่
เดี๋ยวอาร์ตหลอกกูอีกแล้ว
ก็กูเห็นคนเดียว มันวิ่งไวจังวะ
ออกเทน
หายไปไหนวะ
มันออกขวาแล้วปะกะมันมีขอขวาไปเอ้ยตะกระจายเนี่ยนี่ให้ต้องให้ต้อง
ต้องปาปากตัวเองไม่ได้อะ
มันออกขวาไปเหรอ
เปิดไกดิ้งแล้ว
อ่ะ ทำให้มันดูรอบนึง <laughs>
นี่ สู้กันไปสู้เร็ว
ซ้ายหรือขวาหรือหน้าข้าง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 หน้าก่อน
Pito,
โน่นโน่นโน่น โน่น
there's an opponent by me.
โบ๊ะเข้าให้โดนไปดิ50
โอ้โหย
สวยต้อง
แล้วทำไมมันโดนวะ
เอาพอไม่โดนก็ไม่พอใจ
เออแม่งไกลโอ้โดนอีกแล้ว
เฮียต้องนิคมวิงแมน
โดนหมดเลย
โดนโดนโดนอากาศ ให้มันดู
Taking shots here.
กูหิวมาก
โอ้ยมันยิงกูโดนทุกนัดเลยบ้า
วะ
ยิงกูโดนเหมือนกัน
Recharging my shield. Don't worry about me.
เล่นอะไรอยู่
ต้องมีอันติปะต้อง
ไม่มี
กูมี
มาแล้วที่แล้วเร็ว
Ring close.
ก่อแตกแล้ว
เก้า
Amping you up.
ก่อมันก่อมัน
Enemy here. Right, another squad is here.
ปาร์ตี้เลย
โอ้โอ้ no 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 no
ดาว
ตายสอง
<laughs> กิ่งมันตายกลางอากาศเลย
ดาว
กระโดด
หมดสวย
Amping your shields.
สวยโอ้แม่งกระโดดถีบเลยเฮียเมื่อกี้กูเห็นเนี่ย
ฝั่งตีซ้อนมา
เฮ้ยคูณหก
เข้าวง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 
มีพาวเลอร์ด้วย
เข้าวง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 
ครับ
ไม่เข้าเว้ย
ของมันน่าอร่อยอะ
ขวามาขวามา
เข้าเข้าเข้า
หมด
ขวามีขวามี
ไอ้กูไม่มีกระสุนเล็กเลย
ไม่ใช่ขวาหน้าปะกูหน้าปะกูนู่นนู่น
กวนตีกวนตีกิ่งกวนตี
ไม่มีอันตีเหมือนกัน
เอาแอคตาแล้วเอาแอคตา
มันอันตีไปให้นี่มันอันตีไปให้นี่นี่นี่มันอันตีไปให้บินไปเลย
ไหนวะ
ข้างหน้าข้างหน้ามา
เจอแล้วตัวหนึ่งตีอยู่นี่
คิงแอค คิงแอคคิงแอค
โดนหมดโดนหมดโดนหมดโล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 
มึงไม่แอคใส่กูวะเอากูโดดออกวงทำไม กูโดดออกวงไอ้เหี้ย
ตายหนึ่ง
ดาวตัวหนึ่ง
อาอยู่คนนั้น
ตาย
เหี้ยกูไปตีอีกตีหนึ่งไอ้สัส
เอาชิบหาย
อยู่นู่นเนี่ยแหละ
กูไม่มีกระสุนเล็กเลยอ่ะ
แม่งอันติกูเสียฟรีอีกแล้ว
โอ้โหเชี่ยแม่งผิด
เอ้ยใครยิงอ่ะ นั่นนั่นนั่นบนภูเขาอ่ะ
แล้วยังไง
สามคนน่ะนะแม่งปืนเฮียไม่รู้สแปมใส่กูเนี่ย
แมนวิงแมน
มีวิงแมนสามคนเลยเหรอ
เออตีวิงแมน
มันก็เวอร์ไป ไปเอามาจากไหนวะ
มึงโดนกูด้วยมึงโดนกูด้วยวิงแมน
กระสุนก็จะหมดแล้วอะมีกระสุนไหมกูวะ
กระสุนอะไร
มึงมีคิวแบตกันกี่อัน
กระสุนอะไรยิงกระสุนอะไร
เออนั่นแหละที่มึงปิงอะ
อ๋อ energy ไม่พูดวะ
ไม่รู้กูไม่รู้มึงต้องการอะไรกูก็ทุบ
ว้ายยิงก็ไม่โดนว้ายยิงก็ไม่โดนยิงก็ไม่โดน
เออ อ่ะก่อแตกอ้าวมึงวัดวิงแมนกูมึงก็โดนไงแค่นั้นแหละ
<laughs> กากกันใช่ไหม
เราเข้าวงนะเราเข้าวงนะเราเข้าวงนะ
มีคิวแบตกันไหมกูมีอันเดียว
อ้อมขวามาอ้อมขวามาอ้อมขวามา
น้องเข้าวงเหรอ
เราเข้าวง
เอ้ยมึงได้ยินดูเสียงกูกันไหมเนี่ย
ชิว วิ่งไปไหนดีวะ
มามากูมากูมาหากู
เอ้ยมึงไม่ได้ยินเสียงกูกันเหรอ
ได้ยินว่ามีวิงแมน
ได้ยิน
<chuckles> มึงไม่ตอบกูกันเลยวะ
ไอ้กูพูดอะไรอะ
มาดีซัดกูคมกับมึงอะ
กูมึงมีคิวแบตกันไหมกูถาม
อ๋ออ๋อเหรออ๋อกูมี
เหี้ยกูพูดไปสามรอบแล้วไอ้สัส
เก้าอัน
มีอันเดียว
กู
กูมีอันเดียวเนี่ย
กูมีเก้าอัน
ต้องขวามีขวามีขวามี
โอ้ยมันปาอาร์คมา
แบ่งเพื่อนหน่อยเร็ว
กูจะแบ่งไงอะ
เอามาสองอันให้กิ่งสอง กิ่งเพชรด้วย
จริง อุ้ย
กูต้องบุกละ
ดันยากอะเนี่ยแม่งตี
โอ้ย
ตีเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้ย
และกระโดดหนี
กระโดดหนีโอ้ย โอ้ย
มีใครมีที่ฮิววะ
กิ่งวิ่งมาตรงนี้
ตอนนี้แม่ง
วิ่งมาตรงนี้กูมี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 
ตันกู
ยังไม่ต้องใช้ยังไม่ต้องใช้ นี่มาอยู่นี้มาอยู่นี้หลบตรงนี้หลบตรงนี้
มันเจ็บกันมาก ทุกตัวเลย
ทำไมมันเหลือสามตีวะ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นมา
เฮ้ย
เอากูยิงผิดโทษโทษ
โลตัวหนึ่งอะ
กูตาย
อาร์ตฝั่งนี้คนนึง
คอติกกอแตก
มันล่ากูสองตัวเลย
คอติกดาว มันวิ่งมากิ่งมันวิ่งมา
ยายขอน้ำหน่อยยาย
วิ่งไม่โดนเลยเลย
อย่าปล่อยกูตายทุกคน
ก็แตกก็แตก
กูอยากเล่นวิงแมน
ไม่มีกระสุนแล้วไม่มีกระสุนแล้วไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
โอ้ยโลโลโลกิ่งโลโลโลกิ่งโลโล
ไปนึงไปนึง ไปนึงกระสุนหมดกระสุนหมดไปนึงกระสุนหมด
โลโล วิ่งไปหามึงวิ่งไปหามึงอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่มันอยู่นี่มันฮิวฮิวฮิวชิวอยู่ฮิวชิวอยู่ โน
ครัวกระสุนกูหมดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร้
พ่อมึงอ่ะ
เกือบแชมป์แล้วกูยิง Peacekeeper แต่มันไม่โดนเลยโอ้
ไอ้เหี้ยพวกมึงไอ้สัตว์ถ้ากระสุนกูมีนะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เก่ง
น้ำหน่อย
กระสุนกูหมดมึงนะกูไปเอาที่กูไปเอาอีกคนนึงมันเหลือ
โอ้ ยไอ้พวกคนจีนเอ้ย
ทำเป็น handstand ไอ้เหี้ย
คนนึง มันเหลือคนนึง
ไอ้พวกคนจีนเอ้ย
มันเหลือคนนึงอ่ะไอ้นั่นอ่ะบังกะไอ้เหลือคอติกไอ้คอนดีอีกคนนึงแม่ง
เนี่ยกิ่งแม่งกระสุนหมดไอ้สัตว์
เอาคนได้ค้อนเฉยเลย
เฮ้ยกิน